สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแอร์นะคะ ช่อง Magic Air สามสิบห้า นะคะ โดยในวันนี้เราจะทำ Pick a card กันนะคะ ในหัวข้อการสอบครั้งนี้จะรอดหรือร่วงนะคะ มาดูกันนะคะว่าการสอบครั้งนี้นะจะผ่านไหมนะคะ ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ เล่นได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ คนที่กำลังจะต้องสอบแข่งขันสอบคัดเลือกนะสอบเพื่อประเมินผลงานบางอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่น Pick a card กันได้นะคะ วันนี้มีให้เลือกสามกองนะคะ สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็น้องแมวนะคะ ตั้งจิตทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะ เลือกไพ่ที่รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขนะคะ ในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาดูกันค่ะ ถ้าคุณเลือกไพ่สีน้ำเงินนะคะ ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ก็คือความคิดของตัวคุณเองเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับผลการเรียนการสอบที่ผ่านมาเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออข้อสอบมันยากนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีความลังเลขณะสอบนะคะ หรือว่าเรารีบทำข้อสอบมากเกินไปนะคะ เราอาจจะกาข้อผิดก็ได้นะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่า เออตอนทำไมตอนเรียนเราไม่อ่านหนังสือให้มากกว่านี้ หรือว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่ทบทวนทำไมเราไม่กาข้อนั้นข้อนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกความกังวลใจของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าเครียดมากเลยนะคะ ตอนนี้คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำข้อสอบออกมาได้ดีหรือเปล่า ซึ่งไพ่ก็บอกว่าจริงๆอ่ะคุณก็ทำได้คะแนนดีนะคะ ก็คือแบบสอบผ่าน แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันอาจจะแบบสอบแบบผ่านแบบเฉียดฉิวก็ได้นะคะ หรือว่าทำแบบได้คะแนนดีเลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผลการสอบของคุณเองนะคะ ก็คือคือขึ้นอยู่กับผลการตั้งใจมุมานะในการอ่านหนังสือที่ผ่านมาของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณมีความเตรียมตัว มีการเตรียมตัวที่ดีมากน้อยอย่างไรนะคะ แต่ว่าผลก็ออกมาแบบว่าผ่านนั่นแหละค่ะ สมมุติว่า ถ้าวันนี้วันที่คุณมาเปิดคลิปนะคะ คุณมาฟังคลิปนี้เนี่ย คุณยังไม่ได้สอบ แต่ว่าคุณกำลังเตรียมตัวที่จะไปสอบ ก็ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการอ่านหนังสือทบทวนให้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ ทบทวนล่วงหน้า ตั้งใจอ่านหนังสือล่วงหน้าเนี่ย มันอาจจะทำคะแนนได้ดีกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสอบมาแล้วก็โอเค มันก็จะผ่านแหละ เพียงแต่ว่าจะได้คะแนนมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ก็จะสอบผ่านค่ะ มาดูกองที่สองกันบ้างนะคะ สีดำนะคะ ไพ่สีดำก็บอกว่าคุณก็มั่นใจนะคะ ว่าคุณก็ทำคะแนนออกมาเนี่ยได้ดีนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความขยันนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็เตรียมตัวอ่านหนังสือทบทวนนะคะ เตรียมตัวเตรียมความรู้ในการอ่านหนังสือสอบอยู่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยจัดเวลาสำหรับการอ่านหนังสือแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ ไพ่ก็บอกจริงๆอ่ะคุณก็เป็นคนหัวดีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนหัวดีก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอบ ซึ่งผลการสอบออกมานะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ คุณจะสอบผ่านนะคะ แล้วก็ได้คะแนนดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอบแบบการเรียนนะคะ หรือว่าการสอบเข้ารับการคัดเลือกการสมัครงานการสอบแข่งขันต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะสอบได้แล้วก็ผลคะแนนเนี่ยออกมาเป็นที่น่าพอใจเลยค่ะ มาดูน้องแมวกันนะคะ น้องแมวบอกว่าอะไรนะคะ น้องแมวก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณเองเนี่ยคุณก็เหมือนรู้ตัวนะว่าคุณก็ไม่ได้มีสมาธินะคะ ไม่ค่อยมีการโฟกัสในเรื่องของการอ่านหนังสือการเตรียมตัวสักเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะมีการสอบนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวอ่านหนังสือเท่าที่ควรนะคะ จริงๆอ่ะคุณก็อยากจะสอบผ่านนะคะ อยากจะสอบได้นี่แหละ แต่ว่าอีกใจคุณก็เหมือนรู้ตัวเองนะว่าแบบเออเราก็ไม่ได้เตรียมตัวมากนักอะไรอย่างเงี้ย ใจหนึ่งก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าเอ๊ะจะรอดหรือจะร่วงน่าจะสอบผ่านไหมนะคะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณสอบมาแล้วนะคะ สมมุติว่าคุณได้สอบมาแล้วอ่ะโอเค คุณก็จะสอบผ่านนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะสอบผ่าน แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้สอบนะคะ วันที่คุณมาเปิดคลิปนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้สอบนะคะ ก็ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการอ่านหนังสือให้มากๆนะคะ คู่แข่งต้องบอกตรงๆนะคะว่าถ้าคุณไปสอบร่วมกับคนอื่นๆนะคะ ไม่ใช่วันเป็นการสอบของตัวคุณเองอย่างเดียวนะ ถ้า จะมีคู่แข่งเยอะนะคะ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยยากด้วยนะคะมันอาจจะสอบวิชาการ มันอาจจะสอบเรื่องภาษา มันอาจจะสอบในเรื่องที่คุณไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจในการอ่านหนังสือทบทวนตัวเองให้มากๆ ถึงจะมีโอกาสสอบได้ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกนะคะ กับผู้ที่เลือกไพ่ในกองต่างๆ ว่าสอบครั้งนี้จะรอดหรือจะร่วงค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เพื่อ แจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ